คุณรู้ไหมว่าข้อผิดพลาดทางการเงินที่คู่รักหลายคนทำในการวางแผนเกษียณคืออะไร คือการวางแผนแค่คนเดียว ทั้งที่ชีวิตคู่คือเรื่องของคนสองคน หลายคนคิดว่าก็ฉันทำงาน ฉันก็วางแผนของฉันไปสิ แต่คุณลืมไปว่าถ้าคู่สมรสของคุณไม่ได้ทำงานนอกบ้าน พวกเขาก็ยังคงสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับครอบครัว ทั้งงานบ้าน การเลี้ยงลูก หรือการดูแลสารพัดสิ่ง แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับคุณ หรือแค่ถึงเวลาเกษียณจริง ๆ แล้วเงินที่มีมันของคุณแค่คนเดียวล่ะ คุณว่ามันแฟร์พอไหม นี่คือความจริงที่เจ็บปวด การเกษียณของคนคนเดียวไม่ใช่การเกษียณของครอบครัว ทางออกคือ คุณต้องสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคู่สมรสที่ไม่ทำงาน โดยตรง ไม่ใช่แค่ให้เขามาพึ่งพาคุณ เริ่มจากการเปิดบัญชีลงทุนในชื่อพวกเขา หรือตั้งเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจนว่า เงินส่วนนี้จะสำหรับอนาคตของคู่ชีวิตคุณโดยเฉพาะ คิดซะว่านี่คือการจ่ายเงินเดือนให้กับการดูแลครอบครัวของพวกเขา จำไว้เลย การวางแผนเกษียณที่แท้จริง ต้องรวมถึงความมั่นคงทางการเงินให้คู่ชีวิตของคุณด้วย นี่แหละคือความรักที่ยั่งยืนที่สุด แล้วคุณล่ะครับ เคยคุยเรื่องนี้กับคู่ของคุณหรือยัง หรือคิดว่าวิธีไหนคือการสร้างความมั่นคงให้คู่ชีวิตที่ไม่ทำงานได้ดีที่สุด คอมเมนต์มาแบ่งปันไอเดียกันหน่อย